วัสดี วันนี้เราจะมาติดฟิล์ม ให้กับ ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยตัดแสงเท่าไหร่ เราก็เลยไปสั่งฟิล์มที่เป็นเหมือนฟิล์มกระจก ติดกระจกรถยนต์อะไม่รู้ว่าติดได้ไหมคิดไปเองว่าอาจจะติดได้ สั่งมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาติดกัน เดี๋ยวเราจะให้ดู before after ก่อนติดแล้วก็หลังติดนะ ให้ดูนะ ปึ๊บ มันก็จะสว่างประมาณนี้ เริ่มจากการวัดขนาด ก่อนนะ
มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมอะพอเวลาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยกับที่เป็นของเราเองอะเราก็อยากทำเองอะเนาะก็เลยต้องมาเป็นเจ้าแม่ DIY จำเป็นหรือเปล่า
ยึดไปก่อน
เอาที่จริงมันติดยากมากเลยนะ หรือเราใช้ฟิล์มผิดประเภทก็ไม่รู้อะมันแข็งแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้ารูปด้วยอะ
เดี๋ยวลองใช้ไดร์ร้อนช่วยดู ไม่มีไดร์ร้อนก็เลยเอาไดร์เป่าผมแทน
เราอยากทำเองก็เลยสรรหาทำจริงๆอะตอนแรกคิดว่าง่ายนะ จริงๆยากกว่าที่คิดเยอะเลย สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ให้เดาว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
ทิ้งมันไปเลย
ถอดใจค่ะ หลังจากติดเองมา2ชั่วโมง ก็เลยต้องไปที่ร้านติดฟิล์มร้าน wrap รถอะค่ะ ให้พี่เขาติดให้ ขณะพี่เขาลองติดให้จากฟิล์มตัวที่เราใช้มานะเขายังบอกว่ามันติดไม่ได้เลยอะก็เลยต้องใช้เป็นฟิล์มอีกแบบหนึ่งติดแทน แต่ก็ช่วยกรองแสงได้ดีมากขึ้นอีกระดับหนึ่งได้มืดขึ้นลงอีกนิดนึงก็ยังดีนะ ร้านที่เราไปติดเป็นร้าน PG Wrap Car นะคะ เวลาจะติดฟิล์มสีรถเปลี่ยนสีรถด้วยสติกเกอร์ค่ะ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะ ช่างมีฝีมือมากๆ
Finish look ครับ
ใครอยากลองเราแนะนำร้านนี้เลยนะ
ดำขึ้น
ฝีมืองานละเอียดมาก ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะแต่พอใส่เองอะ่ะ
แต่จะให้ดูจากข้างใน
มันตัดแสงได้ดีในระดับหนึ่งเลย กลับบ้านได้ บาย